ครับก็เรามาดูเครื่อง หนึ่งห้า os นะครับ เอามันนอนมา หลายปีแล้วเอามาประกอบใหม่ครับเล่นไว้ให้ เพื่อนสมาชิกที่สนใจนะครับในเรื่องการบินก็จะมาฝึกได้นะครับมีอุปกรณ์ให้เล่นนะครับ ก็โอเคนะครับ เครื่องเล็กๆหนึ่งห้า First Flight นะครับ ก็โอเคครับก็ยังบินได้ เอาไว้ฝึกบินได้นะครับเพื่อนสมาชิกสนใจจะมา ที่ชมรมหนองจอกก็ ยินดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ landing แล้วครับ ไม่ตรงครับ เอาใหม่ใหม่ ลมแรงด้วยครับ โอเคครับ จบ นั่นแหละครับ <laughs> ก็โอเคนะครับ First Flight วันแรก สำหรับเครื่อง ห้า บอดี้ก็ เขาให้มาครับ เอาไว้ฝึกเล่นๆนะครับ เพื่อนสมาชิกสนใจก็ เชิญนะครับ